見て見て。でもて、でもて、でもて。สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพามาชม ห้องพยาบาล โรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง เข้ามาเลยค่ะ ในห้องพยาบาลของหนูจะประกอบไปด้วยบอร์ดให้ความรู้ค่ะ และเตียงนอนสำหรับผู้ป่วยค่ะ ในห้องพยาบาลของหนูมีตู้ยาด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมห้องพยาบาลของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ